ในกรณีที่ขึ้นต้นด้วย one of one of ก็จะตามด้วยคำนามพหูพจน์ แล้วต่อด้วย verb เลย เราก็จะใช้ verb เอกพจน์ แต่ถ้าไม่ต่อด้วย verb เลย แต่จะต่อด้วย who, which, that จะต้องตามด้วย verb ที่เป็นพหูพจน์นะคะ เช่น one of my friends is sick เนื่องจากประโยคนี้หมายถึงป่วยแค่หนึ่งคน จึงใช้กริยาเป็น is อีกประโยคหนึ่ง one of my friends who are playing game are เป็นกริยาของประธาน who ส่วน who เนี่ยแทน my friends ข้อ 4 ประโยคที่ประธานเชื่อมด้วยคำต่อไปนี้ as well as, together with, along with, except, including, excluding, not, besides verb จะต้องเป็นไปตาม subject ตัวหน้า ยกตัวอย่างเช่น I as well as you am still cooking am เนี่ยจะเป็นไปตาม subject ตัวหน้าสุดก็คือ I.